รู้หรือไม่สัญญาณไฟจราจรครั้งแรกของโลกเกิดขึ้นเมื่อใด ติดตามคำตอบได้ในช่วงท้ายของเบรกนี้ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ครับ ของ Destination of Speed ในค่ำคืนนี้ครับ ช่วงนี้ก็โหมกระแส
ครับ
Super จี ที หน่อยฮะสุดสัปดาห์นี้จะแข่งขันกันแล้ว น้องบีนก็เลยมีคำถาม
ถาม
เหมือนเดิม
เรื่องของ Super จี ที นี่แหละค่ะ อยากรู้ว่ารายการ Super จี ที เนี่ยจะดูยังไง
อืม
ไม่ใช่ห้ามตอบว่าเอาตามองไม่ใช่
รู้รู้ทันละรู้ทันละ
แหมพูดดักคอนะเบส
ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
ครับ
รวมถึงลักษณะของ จี ที ห้าร้อย จี ที สามร้อย แตกต่างกันยังไงบ้าง
ดูยังไงให้สนุก
ดูยังไงให้สนุก
แล้วก็รุ่น จี ทีสามร้อย
อืม
กับ ห้าร้อย
แตกต่างกันยังไง แ
อ่า
เห็นบอกว่า
ตกต่างกันยังไง รวมถึงวิวัฒนาการด้วย
แข่งด้วยกัน อ่า
สตาร์ทพร้อมกันอยู่ใน race เดียวกันแต่แบ่งรุ่น
ใช่เลสเดียวกัน
อ๋อ
จะรู้ได้ยังไง หนูจะรู้ได้ยังไงว่าคันไหน จี ที ห้าร้อย คันไหน จี ที สามร้อย รวมถึงหนูอยากรู้ประวัติความเป็นมาของ Super จี ที ด้วยเหมือนกันนะเบส
ครับ
ก็มีทั้งหมดอะรอเดี๋ยวได้ไหม
ได้
<laughs> จัดเลยสิ
แป๊บเดียว
พร้อมไหม
พร้อมอยู่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันที่ช่วง Speed Guru กันเลยค่ะ
ครับ
ครับ
จากการที่ประเทศไทยนะครับที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ จะได้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันในรายการบุรีรัมย์ Super จี ที Race ในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับวันที่ เจ็ด แปด เก้า ตุลาคม น้องมีนก็ถามคำถามได้ทันสมัยนะครับ อยากจะรู้ในเรื่องราวของรถแข่งในรายการของ Super จี ที นะครับว่าในรุ่นแข่งขันที่มี จี ที ห้าร้อย กับ จี ที สามร้อย นั้น รถมันแตกต่างกันยังไง นะครับแล้วก็จะดูยังไงถึงจะสนุก ผมว่าดูรถแข่งยังไงก็สนุกครับ อยู่ที่ผู้บรรยายอยู่ที่เกมการแข่งขันนะครับที่จะทำให้อรรถรสในการชมการแข่งขันนั้นมีความสนุกสนาน ในส่วนของรุ่นรถที่ทำการแข่งขันนั้นต้องย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะครับว่าทาง เจ เอ เอฟ หรือว่าสมาคมรถยนต์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japan Automobile Association ร่วมกันกับ จี ที เอ ก็คือ จี ที Association นะครับสร้างสรรค์รายการนี้ขึ้นมา นับไปตั้งแต่ปีประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เอารถพวก Japan Touring Car นะครับเอาเข้ามาร่วมทำการแข่งขันในรถระดับ Grand Touring ก็คือรถระดับ จี ที แล้วก็เป็น Japan จี ที Race ในช่วงนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีรถแข่งของประเทศญี่ปุ่น เข้ามาร่วมทำการแข่งขัน แล้วก็มีขีดจำกัดในเรื่องของกติกาให้มีรถหลากหลายก็อยู่ที่แรงม้า แล้วก็อยู่ที่น้ำหนักนะครับ แล้วก็อยู่ที่ race ที่จะทำการแข่งขันกัน ก็มีการพัฒนามาเรื่อย แล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมาปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ขยับขยาย คราวนี้ก็จะมีการแนะนำออกไปในต่างประเทศ เคยมี race ที่ไปเป็น race พิเศษที่ลอสแองเจลิสนะครับ กับรายการแข่งขันของ Japan Grand Touring Car หรือว่า Japan จี ที ในขณะเดียวกันก็มีการปรับในส่วนของกฎกติกาไล่มาเรื่อยเลยครับ จนกระทั่งในปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่มีแต่รุ่นใน ในอดีตที่เรียกว่า Japan Grand Touring นั้นก็ขยับมาเป็น รายการแข่งขันที่เรียกว่า Super จี ที แล้วก็ในรายการของ Super จี ที นั้นก็แบ่งรุ่นของรถที่ทำการแข่งขันเป็น จี ที ห้าร้อย แล้วก็ จี ที สามร้อย สนามที่ทำการแข่งขันนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในญี่ปุ่นในช่วงนั้นนะครับ race แรกที่ทำการแข่งขันในยุคนั้นก็เป็น race ยาวๆ ในลักษณะ Endurance ที่ซูซูก้า พัน กิโลเมตร แล้วก็ขยับขยายไปแข่งขันที่ฟูจิสปีดเวย์ไปทำการแข่งขันกันที่ทวินริงโมเตกิ นะครับ ในยุคนั้นก็จะแข่งขันกันอยู่ในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็น Japan Championship ก็คือชิงตำแหน่งแชมป์ของประเทศญี่ปุ่น เมื่อเกิดความคิดที่จะแพร่ขยายในการแข่งขันออกไปในนานาชาติ ให้เป็นระดับ International มากขึ้นนะครับ ก็มีการปรับกฎกติกาอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าแยกออกไปเป็น จี ที ห้าร้อย กับ จี ที สามร้อย ในรุ่น จี ที ห้าร้อย เนี่ยคิดง่ายๆครับ ในส่วนของพละกำลังของแรงม้าซึ่งเป็นตัวหลัก นะครับ ก็จะมีแรงม้าในยุคแรกเนี่ยไม่เกิน ห้าร้อย แรงม้า แล้วก็ในรุ่น จี ที สามร้อย ก็จะมีแรงม้าในยุคแรกของการแข่งขันไม่เกิน สามร้อย แรงม้า แล้วก็กติกา regulation ก็ขยับไปเรื่อยๆ ตามการพัฒนาของตัวรถแข่งเอง จนกระทั่งในปัจจุบันในรุ่น จี ที ห้าร้อย นั้นจะมีแรงม้า หกถึงเจ็ดร้อย แรงม้า ในขณะที่ในรุ่น จี ที สามร้อย ก็จะมีแรงม้าเพิ่มขึ้น แทนที่จะไม่ให้เกิน สามร้อย แรงม้า ก็ขยับไปเป็น สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย แรงม้า ตรงนี้แหละครับ เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ race ที่ทำการแข่งขัน แข่งขันกันสนุกมากขึ้น แล้วรถก็ร่วมทำการแข่งขัน สอง กรุ๊ป ในรุ่น จี ที ห้าร้อย กรุ๊ปหนึ่ง แล้วก็ในรุ่น จี ที สามร้อย กรุ๊ปหนึ่ง แข่งขันใน race เดียวกัน ในขณะเดียวกันก็กำหนดระยะทาง สามร้อย กิโลเมตร ห้าร้อย กิโลเมตร จนกระทั่งไปถึง พัน กิโลเมตร นะครับ แล้วในตอนหลังก็จะมี race แบบ super sprint ที่จะเป็นการแข่งขันในช่วง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยประมาณ ในขณะเดียวกันสิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับกับระดับนานาชาติของ Super จี ที ก็คือมีการขยับขยายออกไป เข้าไป เริ่มทำการแข่งขันในประเทศมาเลเซีย ที่สนามเซปัง International Circuit Formula One ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขยับขยายเข้ามาในประเทศจีนที่สนามชูไห่ที่สนามเซี่ยงไฮ้ นะครับ เคยมีความพยายามที่จะเข้าไปแข่งขันในประเทศเกาหลี แต่ว่าด้วย ความที่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ การแข่งขันในประเทศเกาหลีก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันนี้ทางผู้จัดคือ จี ที เอ จี ที Association ก็เลยมาถึงประเทศไทย ในยุคที่สนาม Chang International Circuit ได้รับการก่อสร้างขึ้นนะครับ ในปี สองพันสิบ ก็มีการติดต่อ แล้วก็มีการเซ็นสัญญา จนกระทั่งประเทศไทยโดยสนามช้างได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันใน Super จี ที แล้วก็เรียกว่าบุรีรัมย์ Super จี ที Race เพราะฉะนั้นความหลากหลายตรงนี้จะเป็นความสนุกสนานในการแข่งขัน รูปแบบการแข่งขันเป็นลักษณะของ Endurance นะครับ กติกากำหนดเอาไว้ว่าจะมีนักแข่งผู้ร่วมขับในรถอย่างน้อย สอง คน คนหนึ่งจะขับได้ไม่เกิน สอง ใน สาม ของระยะทางทั้งหมด จะเป็นกติกาคร่าวๆนะครับ ที่จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็จะได้ชมการแข่งขันอย่างสนุกสนาน เพราะว่าจะถึงช่วงการแข่งขันแล้วนะครับ ในขณะที่ สอง คนแล้วก็มากที่สุดก็จะเป็น สาม คนในการร่วมขับของรายการแข่งขัน นะครับ ดังนั้นในส่วนของสิ่งที่จะมีความเข้มข้นก็คือ หนึ่ง ในขณะแข่งขันจะมีการ เข้าพิท ช่วงการเข้าพิทนั้นจะมีการเติมเชื้อเพลิง แน่นอนครับในหนึ่งเรสนั้นเชื้อเพลิงเต็มถังจะไม่พอสำหรับการแข่งขันทั้งหมดในระยะทางที่กำหนด รถต้องเข้าพิทอย่างน้อยหนึ่งครั้งเพื่อทำการเติมเชื้อเพลิง ดังนั้นจะอยู่ที่ว่าตอนที่จะ สตาร์ททำการแข่งขันจะเติมน้ำมันเต็ม รถจะหนัก ถ้าเติมน้ำมันครึ่งถังหรือเติมน้ำมันน้อยหน่อย รถจะมีสมรรถนะที่เร็วขึ้นด้วยน้ำหนักรถที่เบากว่า ก็ต้องวางแผนว่าเข้าพิทมาจะเป็นการเข้าพิทหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง หรือถ้าเข้าพิทครั้งใดครั้งหนึ่ง อาจจะไม่เติมเชื้อเพลิงเลย แล้วไปเติมเชื้อเพลิงในช่วงหลัง เพราะต้องการที่ให้รถเบา แล้วทำความเร็วทำตำแหน่งหรือว่า track position ให้ได้มากๆ แล้วค่อยเข้าพิทอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่เข้าพิทนั้น ครั้งแรกอาจจะไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้ขับ เพราะว่ากติกากำหนดไว้ว่าผู้ขับคนหนึ่งขับได้ไม่เกิน สองในสาม ของระยะทางทั้งหมด ก็อาจจะเป็นการวางแผน หรือเข้าครั้งแรกก็อาจจะเปลี่ยนคนขับเลย แต่อย่างน้อยนะครับก็ต้องอิงไปตามกติกาที่กำหนดว่าขับไม่เกิน สองในสาม ของระยะทางของการทำการแข่งขัน ในขณะที่ทำการเติมเชื้อเพลิง การไหลของเชื้อเพลิงเองก็จะเป็นตัวกำหนดนะครับที่รถแข่งทุกๆคันจะมีอัตราการไหลของเชื้อเพลิงเท่ากัน เพราะฉะนั้นยิ่งเติมน้ำมันมากก็จะยิ่งจะให้ระยะเวลาในการเติมเชื้อเพลิงมากไปด้วย นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการเปลี่ยนยาง ทีมงาน pit crew ผู้ที่ทำการ service รถในขณะที่รถเข้ามาถึงหน้า pit เข้ามาใน pit box ในขณะเดียวกันก็จะมีการเปลี่ยนตัวนักขับ หรือไม่มีการเปลี่ยนตัวนักขับ ในขณะที่เข้า pit ในเวลานั้นนะครับ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยแข่งขันกันด้วยเวลา แม้ว่าจะแข่งกันใน track อย่างเดียว ต้องเร่งแซงอันดับใน track หาอันดับแล้ว ในการแข่งขันอยู่ใน pit ก็ต้องทำการ เร่งรัดแล้วก็แข่งขันกันใน pit stop ด้วย ในขณะเดียวกันเมื่อจบ race หลังจากผู้ที่ได้ตำแหน่งที่ดีกว่าใน race ต่อไปก็ต้องแบกน้ำหนัก เขาคิดเป็นแต้มครับหนึ่งแต้มจะมีการแบกน้ำหนัก สอง กิโลกรัม ถ้าเผื่อว่าในรุ่น จี ที ห้าร้อย แบกน้ำหนักไปเกินพิกัดไปถึง ห้าสิบ กิโลกรัม เขาก็จะไปปรับที่อัตราการไหลของเชื้อเพลิงให้ช้าลงไป เพราะฉะนั้นรถที่เร็วในสนามแรกโดนถ่วงน้ำหนัก อัตราการที่จะมีสมรรถนะของตัวรถก็อยู่ใกล้เคียงกับรถที่ไม่ชนะในสนามแรก และไปแข่งขันในสนามต่อไป จะเป็นดังนี้ไปเรื่อยๆ การที่จะดูรถ Super จี ที จากการถ่ายทอดหรือว่าดูที่สนาม มันจะมีข้อแตกต่างกันยังไงกับ จี ที ห้าร้อย และ จี ที สามร้อย ดูง่ายๆครับ รถแข่งในการปล่อยสตาร์ทรุ่นแรกจะเป็นกลุ่มหน้าอยู่เป็นรุ่น จี ที ห้าร้อย ในกลุ่มหลังก็จะเป็น จี ที สามร้อย ห่างออกไปประมาณ สามถึงสี่ แถวในการสตาร์ท แล้วปล่อยเป็นกลุ่มในเวลาเดียวกัน การแซงหลังจากได้รับสัญญาณไฟแล้ว การแซงจะแซงได้ที่เส้นสตาร์ทเท่านั้น นะครับ อันนี้เป็นกติกาอันหนึ่ง แล้วในรุ่น จี ที ห้าร้อย ล่ะ จะมีความแตกต่างกับรุ่น จี ที สามร้อย ยังไง คาดหน้ากระจก นะครับ ไฟหน้า แล้วก็สติ๊กเกอร์หมายเลขรถ ในรุ่น จี ที ห้าร้อย จะเป็นพื้นขาว ในขณะที่ในรุ่น จี ที สามร้อย คาดหน้ากระจก โคมไฟหน้า แล้วก็ป้ายสติ๊กเกอร์ข้างรถ จะเป็นสีเหลือง ตรงนี้แหละครับจะทำให้สามารถแยกแยะในการที่จะดูหรือชมในการแข่งขันได้นะครับ ก็มีเวลาที่จะอธิบายให้ได้คร่าวๆกับการที่จะติดตามชมบุรีรัมย์ Super จี ที Race ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ น้องมีนจะไปหรือเปล่าครับ สนามช้างผมไปนะ สนามนี้บุรีรัมย์ Super จี ที เราพบกันครับ
งานนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณ
ครับ
ท่านอาจารย์นเบสด้วยนะคะ ที่ได้ถ่ายทอดวิชา
โอ้ทำไม
ไปขนาดนั้นเลยนะ
ตำแหน่งเยอะจัง
ครับรายละเอียดนะ
อ่า
คืออย่าง
รู้แล้วนะ
มาเต็มมาแน่น
น้อยๆก็ทำให้มีนแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้ได้ดูรู้ว่ารุ่นไหนมันแข่งกันยังไง
ค่ะ
ความสำคัญมันก็อย่างที่ผมบอกกันแหละว่ามันเป็นการแข่งขันระยะทางยาว
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
แบบประเภท endurance เลย
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันจะเป็นองค์ประกอบแม้กระทั่งสาวสวย
Race Queen
อืม
นี่ก็มันเหมือนเป็นเอกลักษณ์เลยของรายการนี้ Super จีที
ในยุคสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ สะบัดผม
มีนมีนอะไรฮะ
อ๋อจะไปเป็น
ไม่ไม่พี่บัมพูดถึง
Race Queen
Race Queen ไม่เกี่ยวกับมีน
Race อันนี้อาจจะเป็น race queer นะ
นะฮะในซีรีส์อื่นอาจจะใช้คำอื่นๆอาจ Paddock Girl Grid Girl แต่นี่เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของ
อืม
Super จีที
ยุคสมัยก่อนเนี่ยมิสเตอร์บันโดที่เป็นผู้จัดของ จี ที เอ เนี่ย
ค่ะ
ครับ
จัดรายการ Super จี
อืม
ที เนี่ยยุคก่อนนี่มีคะแนนด้วยนะ
เราให้คะแนน Race Queen แต่ละทีม
เนี่ย มี ต้องมีสาวๆมา แล้วก็รายการ Super จี ที บุรีรัมย์ Super จี ที Race เนี่ยพรุ่งนี้มะรืนนี้นะ
ครับ อ่า
หลังจากจบรายการพรุ่งนี้เราก็บินไปเนี่ย
ครับ
Race Queen Import
จากญี่ปุ่น
นำเข้า
มีนไม่ต้องไปก็ได้ เดี๋ยว
คือดูดูดิคุณผู้ชมมินไม่มีความหมายขึ้นมาเลย
มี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 
โอ้ต้อง
แต่
มี
มีนะคะ
แต่แต่ Race Queen ของ Super จี ที ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็น Race Queen ที่เป็นเอกลักษณ์คือตามไปในทุกทุกที่
ใช่ครับ
คือคนเดิมอ่ะประจำทีมเลย ไม่ได้สลับสับเปลี่ยนไปแต่ละสนาม และจากญี่ปุ่นใช้คนไหนมาเมืองไทยใช้คนนั้นเหมือนเดิม
ค่ะ
ยกเว้น นักแข่งที่ชื่อธัญเดช
อ้าวไอ้นี่
เปลี่ยนไปเรื่อย
ไอ้นี่มันแข่งรถอะไรกันไม่รู้ นะ <laughs> ครับนี่คือเรื่องราวของ Speed Guru ในช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ กลับมาช่วงหน้าชื่อช่วงเหมือนรายการเลยครับ Destination of Speed ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
ครับ
ค่ะ
รู้หรือไม่สัญญาณไฟจราจรครั้งแรกของโลกเกิดขึ้นเมื่อใด สัญญาณไฟจราจรครั้งแรกของโลกเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ในยุคก่อนที่จะมีรถยนต์ขับขี่บนท้องถนนโดยวิศวกรชาวอังกฤษได้สร้างสัญญาณเพื่อใช้ควบคุมการสัญจรของรถม้าและคนเดินเท้าที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณสี่แยกใจกลางมหานครลอนดอนประเทศอังกฤษโดยจะมีสัญลักษณ์เป็นแขนสองข้างโดยหากแขนกางขนานกับพื้นดินหมายความว่าพาหนะที่กำลังสัญจรจะต้องหยุด แต่หากแขนกางลงด้านล่าง สี่สิบห้า องศาหมายความว่าให้พาหนะผ่านไปได้และในช่วงกลางคืนสัญญาณดังกล่าวจะทำงานร่วมกับไฟสีเขียวและสีแดงอันเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาณไฟจราจรมาจนถึงปัจจุบัน